สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องวัดสีรุ่น miniscan ez นะครับ เป็นหลักการ 45/0 นะครับ ตัวเครื่องนะครับ จะมีอุปกรณ์ที่ประกอบไปด้วยแผ่น tile นะครับ แผ่น standard ทั้งหมด 3 แผ่นนะครับดำขาวเขียวนะครับ แล้วก็มีฝาปิด nose cone นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ standard ของเรานี่จะใช้ pot standard คือตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น pot ที่ติดมากับเครื่องนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการ Standardize ของตัวเครื่องรุ่น miniscan ez นะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานในการวัดค่าหรือถึงการ set interval ไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ควรจะ calibrate ตัวเครื่อง 1 ครั้งนะครับ ก่อนใช้งานเครื่องนะครับ ต้องทำการ Standardize ก่อน โดยไปที่เมนู Standardize นะครับ เรากดปุ่มสายฟ้ากด Go เข้าไปนะครับ เครื่องก็จะบอกว่าให้ place black card at pot นะครับ ก็จะเป็น black card ตัวนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปใน pot นี้เลย วางให้แนบนะครับ แล้วก็กด go นะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าให้ใส่แผ่น white tile ลงไปนะครับ ก็คือแผ่นนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ กด go นะครับ อันนี้ standard ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่า the sensor has been successfully standardized นะครับ ก็คือได้ทำการ standardize เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลยคือกด main menu นะครับ แล้วก็ไป read method นะครับ แล้วก็เลือกอ่านที่เราทำการ set up ไว้นะครับ